พอกระเทียมเจียวเหลืองแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะหั่นเซลลารี่ไก่ แล้วก็หัวหอมใหญ่ไว้ก่อนนะคะ ต้มน้ำซุปนี้เราก็จะใส่กระเทียมนะคะ ใส่ผงพะโล้ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะ ซีอิ๊วดำหน่อยนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนนะคะ น้ำซุปเดือดดีแล้วเราก็ใส่พริกไทยไปหน่อยนะคะ ใส่ไก่ไปค่ะ ไก่สุกดีแล้วเราก็ใส่เซลลารี่ใส่หอมใหญ่ไปนะคะ เราได้เห็ดกะหล่ำปลี แครอท ผักชี แล้วก็ต้นหอมยักษ์มาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักเพิ่มลงไปในน้ำซุปของเรานะคะ น้ำซุปก็เดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มดีแล้ว เราจะเอาไปผึ่งให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปลวกนะคะ นี่ลวกกะหล่ำปีใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรารอเส้นสุกนะคะ เดี๋ยวใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวตาม ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ